ข้าวหมูแดงค่ะ น่ากินไหมอ่ะ หมูแดงร้อยร้อยค่ะต้นหอมลืมซื้อต้นหอมมา น่ากินไหม ร้อยร้อยค่ะ หมูแดงร้อยร้อยค่ะ มีแต่หมูแดงไม่มีหมูกรอบนะคะ เชิญรับประทานกันได้แล้วค่ะ น่ากินไหมคะ มาเร็วมากินกันเร็วเร็ว มาจ้าปลาอะไรกินหมดไม่รู้นะ ไม่ได้บอกวิธีทำน้ำมันลืมบอกไป ร้อยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้า Urai จะพามาชมวิธีการทำหมูแดงนะคะ เราจะหมักหมูแดงค่ะ ป้าจะใช้หมูเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ใช้หมูเหมือนหมูสันอะไรนะ หมูสันในอ่ะ หมูสันในใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วเราก็จะใส่น้ำไปพอท่วม พอท่วมมาหมูนะคะ แล้วก็ หมักทิ้งไว้ อันนี้ป้าใช้ผงหมูแดงไปครึ่งซองค่ะ เดี๋ยวป้าจะเติมสามเกลือไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตามมาชมกันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของการหมักหมูแดงนะคะ อันนี้ป้าใส่เครื่อง อะไรผงหมูแดงไปครึ่งครึ่งซองค่ะ แล้วเราก็จะมีเนี่ยสามเกลอนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย แต่บางคนถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้แต่ป้าชอบเผ็ดๆ แล้วเราก็จะเติมส้มไปด้วยค่ะ เอาน้ำเฉพาะน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ผงรสดีไป เพราะป้ากลัวมันจะไม่พอว่า เอาช้อนพูนๆไปเลย นะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ตามด้วย สามเกลอนะคะ ป้าใส่หมดเลยแล้วกัน จะได้หอมๆ เพราะเดี๋ยวน้ำที่เหลือนี่เราก็ทำเป็นน้ำราดข้าวหมูแดงได้อีกนะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะบีบส้มใส่ไปด้วยค่ะ ป้าล้างมือแล้วนะคะ ขออภัย <laughs> ใส่ถุงมือมันไม่ถนัด <laughs> ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนี่ย มันจะไปช่วยให้หมูนุ่มขึ้นนะคะ ป้าใส่ส้มไปสามลูกค่ะ น้ำนี่เราก็กะปริมาณ เพราะว่าพอเดี๋ยวเราเอาไป แต่ป้าจะใช้อบนะคะ บางคนเขาก็จะใช้ต้ม แต่ป้าจะใช้เอาไปเข้าเตาอบเลย ถ้าไม่งั้นเราก็ต้มก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่เข้าเตาอบเราก็ต้ม แล้วค่อยไปอบอีกที ค่ะ ถ้าเราอยากจะให้หอมเราก็ไปอบอีกทีก็ได้ค่ะ แต่ความจริงตามสูตรเขาต้มแล้วเขาก็มาอบใช่ไหมคะ จะนวดเขาสักหน่อยนึง ให้เขาเข้าเนื้อ ให้น้ำส้มให้เครื่องปรุงเข้าไปผสมกัน จริงถ้าชอบแดงก็เติม สีส้มแดงไปได้นะคะ สีส้มสีแดงเขาเรียกส้มแดงนะคะ แต่ป้าคิดว่าพอแล้วไม่เอาสี เข้มมาก เนี่ยค่ะ เราหมักไว้สักสี่ชั่วโมงประมาณนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะว่า จะทำขั้นตอนต่อไปยังไง อ๋อเพื่อนๆมีผงพะโล้เติมผงพะโล้ไปก็ได้ด้วยนะคะ ใช้ผงเติมผงเอาค่ะ อืมงั้นเดี๋ยวป้าเติมผงพะโล้ไปด้วย รอแป๊บนึงค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้ผงพะโล้ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเวลาเราเอาน้ำที่เหลือเนี่ยค่ะ เราก็มาทำน้ำราดข้าวหมูแดง ก็หมักไว้นะคะ ประมาณสี่ชั่วโมง ป้าจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีแล้วมาดู ตอนที่ว่าเราจะเอาไป อบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีค่ะ